อยากรู้ไหมทำช่อง YouTube 100,000 วิวเราจะได้เงินเท่าไหร่ ผมจะโชว์ให้ดูในคลิปนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอผมเลยนะครับ เผื่อใครไม่รู้จักผมเนี่ย ผมชื่อบอลนะครับทำช่องบอลอีคอมนะ ช่องผมเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับ ยิง ad Facebook ถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังสนใจเรื่องพวกนี้พอดีนะครับ สามารถกด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งติดตามได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมมากดดูที่หน้าหลังบ้านของ YouTube ของผมให้ดูนะครับ เนี่ยจากตรงนี้ report นะครับ 28 วันที่ผ่านมา มีคนมาดูคลิปผม 120,000 กว่าวิวนะครับ ผมได้ 250 กว่าเหรียญครับ อันนี้คือที่ผมได้ ตีไปก็น่าจะประมาณ 7-8 พันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าช่องของคุณเนี่ยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะนะตอนนั้นนะ ก็จะมีคนที่ทำโฆษณาเนี่ยมาแบบ target กลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราเยอะนะครับ แปลว่าคือโฆษณาก็จะมาโชว์ที่ช่องของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นโฆษณาที่แบบจากแบรนด์ดังอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะแข่งขันกันเยอะทำให้ค่าโฆษณาสูงนะครับ แล้ว YouTube เนี่ยก็จะแบ่งค่าโฆษณาตรงนั้นเนี่ยมาให้เราเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณทำแบบเป็นช่องที่ niche เฉพาะทางจริงๆอ่ะ อย่างเช่น ผมคิดเอาเองนะครับ น่าจะเป็นพวกช่องพระเครื่องอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลักๆของแบรนด์ใหญ่ๆเนาะ อาจจะได้ค่าโฆษณาที่น้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อของคลิปของคุณเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากแค่ไหนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำคลิปที่น่าสนใจเนี่ยคนก็จะมาดูเยอะใช่ปะล่ะ คือผมมีเหมือนกันนะครับที่มีคนเนี่ยมาทำโฆษณาที่ keyword ของผมเลยนะครับ แบบใช้ชื่อช่องของผมเนี่ยทำโฆษณาเลยนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ค่าโฆษณาของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะครับที่ 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละวันผมได้เท่าไหร่บ้างนะ เนี่ยอย่างวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้ 10 เหรียญ วันก่อนหน้านั้นก็ 10.7 เหมือนกัน ก่อนหน้านั้น 9 นะครับ ก็มีเรื่อยๆนะ สลับกัน แล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ถ้าสมมุติมาดูอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยเดือน November แล้วกันนะ เนี่ย November ผมได้ 250 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย December ผมก็หวังว่าจะได้เยอะกว่านั้นนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเหมือนกันลงไปที่ 7 เหรียญนะครับ เนี่ยก็จะมีบางวัน 7 อะไรเงี้ย 11 นะ อะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับของผมนะ แล้วหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าจะทำคลิปยังไงให้คนเนี่ยอยากจะดูเยอะๆนะครับสำหรับผมเนี่ยต้องบอกกันว่าเริ่มแรกเนี่ยผมทำคลิปที่คนเนี่ยแทบไม่ค่อยสนใจนะครับ เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์เทพช็อปนะ ยอดดูน้อยมากนะครับ ยอดวิวบางคลิปเนี่ยถึงตอนนี้นะครับ คือยังมีแค่หลักร้อยเลยนะครับ ผมทำมาตั้งแต่ปีประมาณ 2017 นะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเนาะ Lifetime ผมทำตั้งแต่เนี่ย November 17 ปี 2017 นะ คิดดูทำมาตั้งนานนะ เนี่ย จนมาถึงตอนเนี้ย December ปี 2019 นะก็คือประมาณปีที่แล้วเองนะครับทำมาแบบก่อนหน้านี้2ปีไม่ได้อะไรเลยนะครับเราคิดดูทำมา2ปีมีคน sub ไม่ถึง 1,000 sub นะคิดดูแบบมีคนสนใจคลิปผมน้อยมากนะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้ช่องของผมเนี่ยช้านะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นมานะตั้งแต่ต้นปีเนี่ย2020 ผมก็เปิดสร้างรายได้เนี่ยแล้วก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากแบบ2เหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มขึ้นมานะมีตกบ้างแล้วก็เนี่ยกลับขึ้นไปใหม่อันเนี้ยก็คือเป็นข้อมูลของช่องผมนะก็จะมีเป็นคลิปนี้นะครับสอนยิง ad Facebook เนี่ยเมื่อช่วงโควิดนะประมาณแบบต้นปีเนี่ยคนก็แบบต้องปิดร้านใช่ป่ะล่ะห้างปิดอย่างเงี้ยคนก็หันมาขายออนไลน์เยอะขึ้นแล้วอันเนี้ยผมทำแบบเหมือนแบบถูกที่ถูกเวลาครับอันนี้คือผมแบบไม่รู้ว่าการทำ YouTube เป็นยังไงนะครับต้องทำคลิปยังไงนะอันนี้คือแบบพูดง่ายๆว่าฟลุก <laughs> ตรงนี้ก็ถึงตอนนี้เนี่ยประมาณปีหนึ่งก็มี 490,000 กว่าวิวแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีเป็นอันนี้นะครับสอนเพิ่มรูปแนะนำ Facebook นะอันนี้คือที่ผมทำออกมาแล้วแบบหลังจากที่ผมมีประสบการณ์แล้วนะรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับผมก็ทำคลิปนี้ออกมาความยาวเนี่ยแค่เท่าไหร่เองเนี่ยคนดูโดยเฉลี่ยแค่1นาทีครึ่งนะครับทำให้มีประมาณแสนกว่าวิวนะอันนี้คือเป็นคลิปที่มียอดวิวลำดับ2นะครับแล้วก็ จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะครับสอนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะตอนนั้นก็แบบคนแบบตกงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับช่วงโควิดใหม่ๆเนาะคนก็สนใจนะครับตลกมากนะครับทำออกมาแบบลวกๆเลยเนี่ยดู Data นะทำคลิปออกมาเนี่ยครับประมาณ27มีนานะมีคนดูแบบวันเดียวก็เท่านี้แล้วนะครับนอกจากนั้นก็แบบเรื่อยๆนะครับแทบไม่มีคนดูนะแต่คือแบบอย่างที่บอกนะครับทำคลิปที่อยู่ในกระแสที่คนสนใจเนี่ยมันก็จะแบบได้ผลดีอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่คลิปที่เขาเรียกว่าคลิปแบบ evergreen ก็คือ evergreen แปลว่าตลอดนะครับเรื่อยๆนะแบบอย่างคลิปแบบสอนทำโฆษณา Facebook เนี่ยก็จะเป็นคลิป evergreen นะครับที่ผมหมายถึงนะครับก็คือถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการทำโฆษณา Facebook เนี่ยเขามาค้นหาก็จะเจอคลิปเรานะครับแต่อย่างคลิปพวกนี้มันเป็นคลิปที่แบบเฉพาะเวลานะแบบช่วงนี้อะไร in trend นะครับเราทำออกมาเนี่ยก็มีโอกาสที่คนจะมากดดูเยอะแต่ว่าพอนานๆไปเนี่ยอาจจะไม่มีคนสนใจก็ได้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่าทำให้คนเนี่ยมาติดตามคลิปของผมแล้วก็ช่องของผมนะครับนอกเหนือจากเนื้อหาวิดีโอนะครับเนื้อหาวิดีโอเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญที่สุดเนาะอยากจะให้โฟกัสตรงนี้นะครับแล้วก็การตัดต่อนะครับตรงนี้เนี่ยต้องไปเรียนเพิ่มที่คุณสามารถทำได้เลยนะก็เป็นพวก title นะก็คือเป็นชื่อคลิปแล้วก็ตัว thumbnail นะครับปกของคลิปนะเดี๋ยวมาดูที่ช่องผมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะช่องของผมนะคลิปก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือผมจะไม่ทำแฟนซีมากแต่ว่าเน้นดูครั้งเดียวรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะก็จะมีตัวหนังสือใหญ่หน่อยนะครับก็มีเล่นบ้างนิดนึงนะครับเกี่ยวกับฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่าทางหน้าผมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันนะก็คือเน้นตัวหนังสือใหญ่ๆนะครับผมเห็นหลายๆคนเนี่ยทำปกสวยมากโปรมากแต่แบบ คือมันรายละเอียดเยอะมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะนะครับผมว่ามันเหนื่อยสำหรับคนที่มาดูอ่ะคือแบบเขาไม่รู้ว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรแล้วก็คนสมัยนี้อ่านหนังสือน้อยนะครับคือแบบแทบไม่อยากจะอ่านพวกรายละเอียดของคลิปนะครับเขาอยากจะดูที่ปกแล้วรู้เลยว่าคลิปนั้นเกี่ยวกับอะไรนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะแนะนำทุกคนว่าถ้าเกิดเราทำคลิปเนี่ยอยากจะให้คนมากดดูคลิปเราเยอะๆนะครับนอกเหนือจากคุณภาพของคลิปเนื้อหานะแล้วก็การตัดต่อเนี่ยก็คือเป็น thumbnail ตรงนี้นะครับสำคัญผมใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ที่ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปกดทดลองใช้งานได้นะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับ vidIQ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยช่วยผมเยอะมากเลยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะในหน้าแดชบอร์ดนะครับเราก็สามารถดูคู่แข่งเราได้ด้วยนะครับว่าคู่แข่งเราเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะครับมียอด sub เท่าไหร่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโชว์เป็น keyword opportunity ก็คือเป็นโอกาสที่เราจะทำคลิปเกี่ยวกับ keyword นั้นๆนะครับเพราะว่ามีคนสนใจดูอะไรประมาณนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยซ้ายมือนะมีเวลาที่เราจะลงคลิปด้วยนะครับอันนี้ก็คือสำคัญมากนะเขาก็จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะลงคลิปคือถ้าเราลงไปตอนนั้นอ่ะคลิปเราจะทำผลงานได้ดีกว่าปกติเนี่ยอย่างวันนี้นะครับเป็นวันพุธเขาก็จะบอกว่า9โมงเช้าเนี่ยสมควรลงคลิปเพราะคนดูเยอะหลังจากนั้นก็จะเป็น3โมงเย็น6โมงนะครับดีที่สุด3ทุ่มคนก็ดูเยอะเหมือนกันแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรามาส่องดูคู่แข่งได้แบบละเอียดนะครับเนี่ยสมมติผมเลือกคู่แข่งผมมาใส่ตรงนี้นะอันนี้คือเป็นช่องที่ทำคลิปคล้ายๆกันกับผมนะครับไม่ได้มองเป็นคู่แข่งแบบต้องห้ำหั่นอะไรนะแต่ว่าแบบคือเราก็ส่องดูไอเดียว่าแบบคนที่เขาทำคล้ายๆเราเนี่ยทำยังไงเพื่อที่จะมาปรับปรุงวิธีการทำนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยจากคู่แข่งที่ผมเลือกมานะผมก็จะอยู่เนี่ยลำดับ3นะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยอดวิวนะดูตรงนี้ก็คือยอดวิว สำหรับ 30 วันที่ผ่านมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมียอด sub เหมือนกันนะครับเขาก็จะโชว์ว่าแต่ละคนเนี่ยยอด sub ได้เท่าไหร่เนี่ยครับ 3,000 2,500 3,000 เนี่ยของผม 3,700 โอ้ชนะครับชนะ <laughs> นะเราก็จะมีเป็นแบบ เป็นยอดวิวแต่ละวันของแต่ละคนให้ดูนะครับตรงนี้ก็แบบเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่แบบสำคัญมากนะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้ก็คือตรง SEO คือ SEO เนี่ยคือทำให้ Search Engine นะครับก็คือ YouTube หรือว่า Google เนี่ยโชว์คลิปของเราแบบก่อนคนอื่นนะครับพูดง่ายๆเนาะคือทำให้ติดอันดับคือตัวระบบนี้จะแนะนำช่องของเรานะครับเพื่อให้มีโอกาสที่คนเนี่ยจะ search หาคลิปของเราเจอได้ง่ายขึ้นนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับอย่างคลิปเนี้ยเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าควรจะเพิ่ม keyword ไหนจะมีเป็น recommended text นะครับเนี่ยผมสามารถเพิ่มไปได้บอล e-com นะครับหรือว่าของเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็ทำได้เหมือนกันผมเพิ่ม tag ที่เขาแนะนำมาได้นะครับเนี่ยกดตรงบวกตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมาเพิ่มเห็นปะเนี่ยมาเพิ่มใน tag ของ YouTube ของผมนะครับมันลิงก์กันนะครับมันลิงก์กันเนี่ยผมเปิดให้ดูนะครับมันก็จะมีขึ้นของตัว vidIQ เหมือนกันนะแบบปกติไม่มีนะครับแต่ว่าใช้เครื่องมือตัวนี้ก็จะสามารถแบบมีอะไรเด็ดๆเพิ่มมาได้นะครับอย่างนี้คือเป็น keyword ที่เขาแนะนำให้ผมใส่นะอย่างถ้าจากหลังบ้านอย่างเงี้ยเขาแนะนำมาใช่ไหมครับผมก็กดบวกตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มไปนะแต่ว่ามันเต็มแล้วล่ะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นสกอร์ด้วยนะ อย่างที่หน้าหลังบ้านก็จะมีเป็นสกอร์ว่าเราแบบเขียนรายละเอียดได้ดีขนาดไหนนะครับ เต็ม100เนี่ยผมได้ 70 กว่า ขึ้นเป็นสีเขียวก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเพิ่มเติมอะไรในแบบรายละเอียดคลิปของเรานะครับ เพื่อให้คลิปของเราเนี่ยหาเจอง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรา search เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถดูได้เหมือนกันว่าแบบใครเนี่ยเป็นคู่แข่งของเรานะครับ ผม search คำว่ายิง ad Facebook คลิปของผมก็ขึ้นมาอันแรกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนค้นหาเยอะขนาดไหนนะครับ มีแบบยอดวิวเยอะสุดก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยก็คือมี 50,000 กว่าวิวนะครับสำหรับ keyword นี้นะ เราก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นคู่แข่งนะ ให้เรารู้ว่า keyword นี้มีคนทำคลิปเยอะไหมนะครับ อันนี้ก็คือคนทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ very low แล้วก็จะมีเป็นแบบคู่แข่งว่าคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมีคนติดตามขนาดไหนมีใครบ้าง ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ จริง ๆ มีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะโชว์ได้ไม่หมดเนาะ จะมีเป็นตรง Subscriber นะครับเขาก็จะบอกว่า Subscriber ของเราเนี่ยเขาไป sub ช่องไหนบ้างนะครับ หรือว่าดูคลิปของช่องไหนบ้างเหมือนกัน เพื่อให้เราเนี่ยตามไปดูนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่แบบ Subscribe ในช่องผมนะครับ ก็ไปดูช่องของคุณจินนี่เหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นคู่แข่งใน YouTube นะครับ แล้วก็จะมีนี่เหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับแจ็คแปปโฮก็ไปดูของช่องนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็สามารถไปดูช่องของคนผู้นี้ได้นะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้ในการทำคลิปของเรานะครับ บริการตัวนี้นะครับ ถ้าอยากจะใช้แบบ full version นะครับ แบบเต็มรูปแบบเนี่ยต้องเสียเงินอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีใครทำของให้เรามาใช้ฟรีๆ โดยที่ไม่หวังอะไรนะ แต่ว่าเราก็ทดลองใช้ได้ฟรีนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าฟังก์ชันมันก็จะไม่เต็มอะนะ พูดตามตรงนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่สนใจใช้แบบเต็มๆนะครับ ก็จะมีเป็น แต่ว่าถ้าใครที่เริ่มมีรายได้จากการทำ YouTube นะครับ อยากจะเอามาลงทุนเพิ่มเนาะเพื่อต่อยอดนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการแบบรายเดือนของเขาได้นะครับ ก็จะมีเริ่มต้น 7.5 เหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีตรง SEO ที่ผมบอกนะครับ ที่เขาแนะนำเกี่ยวกับ keyword เกี่ยวกับรายละเอียดคลิป เกี่ยวกับ Title อะไรเงี้ยจะไม่มีแนะนำนะครับ ถ้าอยากจะใช้แบบที่ผมโชว์ให้ดูอ่ะคือผมใช้อันนี้ อันนี้จะเป็นราคาสำหรับคุณจ่ายล่วงหน้า 1 ปี ก้อนเดียวเลย 39คูณ12 นะครับ แต่เขาก็มีแบบเก็บรายเดือนนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะใช้เดือนไหนเนี่ยเรา cancel ได้นะครับ คุณมากดดูตรงอัปเกรดได้นะครับ จะเห็นว่าจะมีปุ่ม monthly billing นะครับ อันนี้ก็คือจ่ายแบบรายเดือนนะครับ ถ้าหมดเดือนเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายต่อก็ได้นะครับ จะเห็นว่าถ้าแบบโปรเนี่ยเริ่มต้นก็คือ 10 เหรียญต่อเดือน ที่ผมใช้ก็คือ 49 เหรียญต่อเดือนนะครับ 49 นะ ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ ตกเลขด้วยนะครับ ประมาณ 1,500 นะ ถ้าแบบ 30 อย่างเงี้ยประมาณ 1,500 ครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจของบริการตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะครับ สามารถถามผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วถ้าใครที่ทำช่อง YouTube นะครับ แล้วแบบอยากจะให้ผมไปดูนะครับ หรือว่าอยากจะฝากช่องก็สามารถทำได้นะครับ ก็มาแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นใน Facebook นะครับ แล้วถ้าใครที่อยากจะติดตามคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube นะครับ ผมก็คิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อติดตามได้นะครับ ที่หน้าจอจะมีคลิปอื่นๆนะเกี่ยวกับ YouTube นะครับ สามารถไปกดดูได้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปนั้นครับ